น้อมถวายความเคารพพระเถรานุเถระ กับถวายความเคารพท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมเจ้าคณะอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยแล้วก็ขอ เจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการจริยธรรมสัญจรแล้วก็ญาติโยมสาธุชนที่ติดตาม รับชมรับฟังผ่านทางสถานีของ ดี ดี ที วี ทุกคนทุกท่านขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ทุกคนทุกท่านเทอญอาตมาภาพชื่อปรากฏในทางพระพุทธศาสนาว่าพระสมุสิทธิโชคสิทธิชโยสกุลส้มอหวานพระสมุนี่ก็ถือว่าเป็นฐานานุกรมในท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมนี่แหละครับนะวันนี้ก็มีโอกาสได้สนองงานหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนาด้วงนะครับในการร่วมจัดรายการเผยแผ่พระพุทธศาสนาผ่านทางรายการจริยธรรมสัญจร ซึ่งปัจจุบันอาตมาภาพพระสมุสิทธิโชคสิทธิชโยก็สังกัดจำพรรษาอยู่ที่วัดมหาธาตุวรวิหารพระอารามหลวงจังหวัดเพชรบุรียังมีตำแหน่งเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ยี่สิบเจ็ดก็วันนี้รู้สึกปลื้มปิติรู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นแขกรับเชิญมาเป็นผู้สนทนาธรรมในรายการจริยธรรมสัญจรกราบขอบพระคุณอาจารย์ที่เมตตาให้โอกาสกับผมครับ
ครับผมก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะ ไปถึงเรื่องอื่นๆของงานที่เราทำ ก็ผมก็จะได้สอบถามอยากให้สาธุชนเนี่ยได้รู้หน้าที่ของพระธรรมทูตหน่อยครับท่านพระอาจารย์เนี่ยถ้าว่าเบื้องต้นเนี่ยท่านตอนที่ผมมีโอกาสได้ไปเจอที่ถ้ำอชันตาเอลโลล่าแล้วก็ท่านพระอาจารย์เป็นพระธรรมวิทยากรที่มาถวายความรู้ตรงนั้นก็รู้สึกว่าประทับใจว่าพระไทยเราเนี่ยไปทำงานตรงนั้นแล้วก็สามารถที่จะ อธิบายเรื่องราวของถ้ำอชันตาเอลโลราตรงนั้นเนี่ยให้คนไทยที่ไปเยือนได้รู้ถึงความหมายสถานที่ต่างๆ ผมก็เลยบอกว่าอยากมีโอกาสได้นิมนต์ท่านพระอาจารย์เนี่ยมาพูดคุย ตอนนั้นท่านพระอาจารย์ไปทำงานตรงนั้นไปด้วยหน้าที่การงานอะไรครับเบื้องต้น
ก็โดยเบื้องต้นนะครับ ถ้ายังไม่ได้เป็นพระธรรมทูตโดยแต่งตั้งจากมหาเถรสมาคมเนี่ย พระไทยเราในเบื้องต้นนะครับ ก็ไปปฏิบัติศาสนกิจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เก้ากับผมก็ไปไปเป็นพระผู้ช่วย เขาเรียกว่าพระนวกรรมจิตอาสา เป็นผู้ช่วยพระธรรมทูตประจำอยู่วัดไทยพุทธคยา เมืองพุทธคยารัฐพิหาร ซึ่งก็ไปช่วยงานพระเดชพระคุณพระธรรมโพธิวงศ์นะครับ ก็เป็นหัวหน้าพระธรรมทูตสายต่างประเทศอยู่ที่วัดไทยพุทธคยาอยู่หนึ่งปี หลังจากนั้นก็ไปเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็ไปแอดมิชชั่นเพื่อจะศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก ตอนที่กับผมหรืออาตมาภาพเนี่ยไปอยู่ที่รัฐมหาราชก็คือที่ตั้งของถ้ำอชันตาเอลโลรา ซึ่งเป็นพุทธสถานมรดกโลก ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ชาวพุทธไทยนะครับ นิยมแล้วก็มีความตั้งใจ มีความปรารถนาที่จะไปกราบไปสักการะไปจาริกแสวงบุญสักครั้งหนึ่งในชีวิตด้วยเหตุว่ามหาวิทยาลัยที่กับผมเนี่ยได้ศึกษาปริญญาเอกอยู่นะครับ ชื่อมหาวิทยาลัยด็อกเตอร์บาบาซาเฮบอัมเบสกามารัฐวาดา University ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ริเริ่มหรือดำเนินการก่อตั้งในยุคของท่านด็อกเตอร์อัมเบสกาซึ่งเป็นผู้นำชาวพุทธในประเทศอินเดีย ซึ่งนำชาว ชาวอินเดียเนี่ยได้เปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์อินเดีย และเป็นผู้ร่างหรือว่าจัดตั้งนะทำในเรื่องของรัฐธรรมนูญของประเทศอินเดียด้วย ซึ่งก็ถือว่ามหาวิทยาลัยที่ตั้งเนี่ยก็ไม่ได้ห่างจากถ้ำอชันตาเอโรราเท่าไหร่นะ จากถ้ำเอโรราก็ประมาณ สามสิบ กิโล ถ้ำอชันตาก็ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร กับผมอาตมาภาพเนี่ยก็มีโอกาส ได้ไปเป็นนิสิตนักศึกษาไปด้วยวีซ่าเขาเรียกว่า research research visa ก็เป็นวีซ่าสำหรับ การเรียนการศึกษาในประเทศอินเดีย ซึ่งอินเดียก็ถือว่าเป็นเมืองแห่ง แห่งนักปราชญ์เป็นเมืองแห่งการศึกษา เป็นเมืองแห่งการแสวงหามรรคผลนิพพานอยู่แล้ว เป็นเมืองที่พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตั้งแต่ในอดีตปัจจุบันและอนาคตก็ต้องไปอุบัติไป บำเพ็ญบารมีที่แดนพุทธภูมิหรือประเทศอินเดียนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญอีกแห่งหนึ่งที่เป็นแหล่งตักกศิลาก็คือแหล่งแสวงหาความรู้ ผมก็มีโอกาสได้ไปเรียน แล้วก็มีโอกาสได้ทำหน้าที่เขาเรียกว่าเป็นพระธรรมวิทยากร ก็คือทำหน้าที่อำนวยความสะดวก ทำหน้าที่เผยแผ่ธรรม ทำหน้าที่แสดงธรรม นำญาติโยมนั้นได้ไปศึกษา พุทธศิลป์ โดยให้ญาติโยมนั้นได้เข้าใจพุทธธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านงานจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมที่ถ้ำอชันตาเอลโลราซึ่งก็ถือว่าได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ประมาณสามปีแล้วก็มีโอกาสได้ ทำหน้าที่ ต้อนรับแล้วก็ถวายความรู้ถวายข้อมูลต่างๆให้กับพระเถรานุเถระ จำนวนหลายคณะต่อปีนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นความภาคภูมิใจหนึ่งซึ่งซึ่งได้มีโอกาสไปทำหน้าที่ เสมือนหนึ่งเป็นพระธรรมทูตแต่จริงๆพระธรรมทูตเนี่ย โดยว่าโดยโดยพฤตินัยนะครับก็คือ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าแค่บวชมาเนี่ยนะครับห่มผ้ากาสาวพัสเหมือนกับพระอัสสชินะครับได้ห่มจีวรได้ออกบิณฑบาตได้เดินด้วยความสงบด้วยความเป็นสมณะเนี่ยก็ถือว่าเป็นการประกาศศาสนาทำให้พระสารีบุตรเนี่ยเกิดความศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็เข้าไปขอฟังธรรมแล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเพราะฉะนั้นพระธรรมทูตเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยก็ไปแบบพฤตินัยแบบ แบบยังไม่ได้มีการแต่งตั้งโดยถูกต้องตาม กฎมหาเถรสมาคมหรือคณะสงฆ์ไทยพอ ช่วงโควิดเนี่ยนะครับ ก็กลับมาประเทศไทยก็มีโอกาสได้เข้าอบรมพระธรรมทูตเพราะว่าการอบรมพระธรรมทูตนะครับต้องใช้ระยะเวลาประมาณสามเดือนครับ